รายการนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกเพศทุกวัย และจัดทำเพื่อพี่น้องชาวแม่สอดทุกท่าน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดประจำวันค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ สภาวัฒนธรรมจังหวัดตากจัดประชุมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติ ตำรวจทหารตรวจคนเข้าเมืองจับกุมขบวนการโจรกรรมรถข้ามชาติ ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดตรวจเข้มสถานบันเทิง นายกเทศมนตรีนครแม่สอดจัดการประชุมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดเพื่อการปฏิรูปประเทศไทยค่ะ ที่ห้องประชุมโกเมนสำนักงานเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดจัดการประชุมสมาชิกสภาเทศบาลเรื่องขอความร่วมมือด้านแนวคิดและข้อมูลการปฏิรูปประเทศไทยโดยมีนายกันกันนินรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอดสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงด้วยคณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช.ได้มอบนโยบายให้กระทรวงกลาโหมจัดตั้งคณะทำงานเพื่อการปฏิรูปคืนความสุขให้คนในชาติโดยการประสานงานกับทุกส่วนเก็บรวบรวมข้อมูลความคิดเห็นข้อเสนอแนะความต้องการในการปฏิรูปเพื่อนำมาวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูลที่จะต้องใช้ในการสนับสนุนสภาปฏิรูปในอนาคตโดยได้รับการสนับสนุนข้อมูลที่เกี่ยวเนื่องหรือสอดคล้องกับหน่วยงานที่ควรได้รับการปฏิรูปโดยคาดว่าจะส่งผลให้เกิดความสุขอย่างยั่งยืนเกิดการพัฒนาความเจริญก้าวหน้าเกิดความผาสุกของคนในชาติอย่างยั่งยืน ไทยพม่าจัดการประชุมคณะกรรมการประสานงานปราบปรามยาเสพติดชายแดน บี แอล โอ ครั้งที่ เจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่โรงแรมเซ็นทาราแม่สอดฮิลรีสอร์ท อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายปรีชาใจเพชรนายอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานปราบปรามยาเสพติดชายแดน บี แอล โอ อำเภอแม่สอด และพันตำรวจโทอ่องมิ รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองเมียวดี จังหวัดเมียวดี ประธาน บี แอล โอ ฝ่ายพม่า เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประสานงานปราบปรามยาเสพติดชายแดนแม่สอดเมียวดี บี แอล โอ ครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีคณะกรรมการของทั้งสองฝ่ายร่วมประชุม ซึ่งมีทั้งฝ่ายตำรวจทหาร ฝ่ายข่าวและปปส.ของไทยพม่า พิจารณาโครงการร่วมกับสำนักงานปปส.และกรมกิจการชายแดน เพื่อเตรียมความพร้อมเจ้าหน้าที่ประสานงานปราบปรามยาเสพติดชายแดนไทย ลาว เมียนมา ระหว่างวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนอกจากนี้ฝ่ายไทยได้เสนอให้เกาะกลางแม่น้ำเมย หรือเกาะพิพาทใต้สะพานมิตรภาพไทยพม่า เป็นแหล่งท่องเที่ยว เนื่องจากปัจจุบันนี้เกาะสาธารณะไทยพม่า เป็นแหล่งมั่วสุมในการค้ายาเสพติด และสิ่งผิดกฎหมายในการก่ออาชญากรรมต่างๆ พันตำรวจโทอ่องมิกล่าวในที่ประชุมว่า อยากให้ฝ่ายไทยรายงานการจับกุมขบวนการค้ายาเสพติด ให้ฝ่ายพม่าทราบ เพราะในช่วงที่พลตำรวจเอกพงษ์พัฒน์พงษ์เจริญ เลขาธิการปปส.ไปร่วมจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดที่มีจำนวนเงินถึง สองพันสี่ร้อย ล้านบาท เชื่อมโยงกันทั้งภายในประเทศไทยและประเทศพม่า แต่ว่าทางพม่าไม่ทราบเรื่องจากเจ้าหน้าที่ไทย ทราบข่าวจากสื่อมวลชนเท่านั้น จึงอยากให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยนำหลักฐานต่างๆ ช่วยประสานงานกับพม่า สภาวัฒนธรรมจังหวัดตากจัดการประชุมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติด้วยมิติศาสนาค่ะ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก สภาวัฒนธรรมจังหวัดตากจัดการประชุมเพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติโดยมิติศาสนา โดยมีนายปรีชาใจเพชรนายอำเภอแม่สอดเป็นประธานการประชุม และนางศรีสมรเทพสุวรรณวัฒนธรรมจังหวัดตากเป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมประชุมจากหน่วยงาน ผู้นำองค์กร ศาสนิกชนของแต่ละศาสนา กรรมการศาสนิกสัมพันธ์ และตัวแทนผู้นำชุมชนกว่าร้อยคน โดยกำหนดการประกอบไปด้วยการบรรยายในหัวข้อ นโยบายการบริหารงานราชการแผ่นดิน ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ โดยวิทยากรจากจังหวัดทหารบกตาก การบรรยายในหัวข้อการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ด้วยมิติศาสนา โดยประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอแม่สอดการชี้แจงแนวทางการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้กิจกรรมทางศาสนา วัฒนธรรม และวันสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นตัวขับเคลื่อน โดยวัฒนธรรมจังหวัดตาก ตามนโยบายของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ มุ่งหวังให้ประเทศชาติมีความสุข โดยขอความร่วมมือจากส่วนราชการ องค์กรทุกภาคส่วนจัดการประชุมเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชน เกี่ยวกับนโยบายการบริหารราชการแผ่นดิน ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช.ซึ่งต้องการให้สังคมมีความสงบสุข โดยขอความร่วมมือให้ทุกคนมีความรับผิดชอบต่อสังคม เผื่อแผ่แบ่งปันความรักความสามัคคี เพื่อเป็นพลังอำนาจในการดูแลรักษาความสงบสุขและความปลอดภัยแก่ประเทศชาติและประชาชน กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมศาสนา ได้มอบนโยบายให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดตาก จัดการประชุมเพื่อเสริมสร้างความปลองดองสมานฉันท์ของคนในชาติด้วยมิติศาสนา โดยใช้กิจกรรมหลักคำสอนของทุกศาสนาเป็นพลังขับเคลื่อนการสร้างความปรองดองดังกล่าว รวมทางรับทราบแนวทางในการนำมิติศาสนามาสร้างความสุขให้กับประชาชน ตามยุทธศาสตร์คืนคนตากของผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ที่ต้องการให้ประชาชนชาวจังหวัดตากอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ชมรมผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่งจัดการประชุมประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ
ชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดร่วมกับศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลแม่สอด จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนกรกฎาคม ให้กับชมรมผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่ง ณ ที่ทำการชุมชนบ้านทุ่ง อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยมีนางบัวไหลบุญส่งรองประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด ประธานชมรมผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่งนายอนุชีพวังคำ ประธานชุมชนบ้านทุ่ง และนายอนันต์จีคีรี ที่ปรึกษาชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด นำสมาชิกชมรมผู้สูงอายุชุมชนบ้านทุ่ง จัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพ พัฒนาระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุ เพื่อให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านร่างกาย ทางอารมณ์ สังคม และจิตใจ กิจกรรมช่วงเช้าเริ่มจากการตรวจวัดความดันโลหิต ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง จากเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนจากนั้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายงานทันตกรรมโรงพยาบาลแม่สอดทำการตรวจสุขภาพในช่องปาก วัดความดันโลหิต ทำทะเบียนประวัติตรวจสุขภาพ โดยมีทันตแพทย์หญิงนงลักษณ์แซ่ตั้ง ทันตแพทย์หญิงปฏิบัติการฝ่ายทันตกรรมโรงพยาบาลแม่สอด พร้อมเจ้าหน้าที่พยาบาล ออกหน่วยบริการตรวจสุขภาพช่องปาก พร้อมทำกิจกรรมนันทนาการ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ ร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิก เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน สามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรคภัย และมีสุขภาพที่ดีขึ้น
พี่น้องชาวมุสลิมพื้นที่อำเภอแม่สอดเริ่มออกมาจับจ่ายหาซื้อเสื้อผ้าเตรียมรับวันฮารีรายอค่ะ
บรรยากาศผู้ประกอบการร้านค้าเสื้อผ้าคึกคักไปด้วยผู้คนที่เดินทางมาจับจ่ายหาซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่เพื่อสวมใส่ในวันฮารีรายอ หรือวันอีดินฟิตรี ซึ่งเป็นวันสำคัญทางศาสนาอิสลาม พี่น้องชาวไทยมุสลิมและชาวพม่าที่นับถือศาสนาอิสลาม ต่างจัดเตรียมงานเฉลิมฉลองวันฮารีรายอ โดยในช่วงเช้าพี่น้องชาวมุสลิมทั้งหลายจะเดินทางไปยังสุเหร่าเพื่อทำพิธีละหมาดพร้อมกับขอพรร่วมกัน วันฮารีรายอเป็นวันรื่นเริงประจำปี ชาวมุสลิมจะไปเยี่ยมเยือนพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนบ้าน เพื่ออภัยต่อกันในสิ่งที่ผ่านมา ร้านค้าต่างนำเสื้อผ้าชุดหลากหลายสีสันมาวางจำหน่าย ให้จับจ่ายซื้อหา ประกอบไปด้วยผ้าคลุมผม หมวกละหมาด เสื้อ กางเกง ซึ่งมีการปรับราคาขึ้นบ้างเล็กน้อย
อำเภอแม่สอดจัดการอบรมแนวทางการปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
ที่ห้องประชุมวงธนาสารสินที่ว่าการอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก อำเภอแม่สอดจัดการอบรมแนวทางการปฏิบัติในการรักษาความปลอดภัยทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ผ่านระบบการประชุมวิดีทัศน์ทางไกล โดยมีตัวแทนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมรับการอบรมครั้งนี้ ด้วยกระทรวงมหาดไทยได้กำหนดดำเนินการฝึกอบรมแนวทางการปฏิบัติในการรักษาความปลอดภัยด้านเทคโนโลยีสารสนเทศให้กับผู้ดูแลและรักษาความมั่นคงปลอดภัยระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทยทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภัยคุกคามความมั่นคงของระบบสารสนเทศและสร้างความตระหนักในการระวังภัยผลกระทบของกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หลักเกณฑ์วิธีการการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นโยบายและแนวทางการปฏิบัติในการรักษาความมั่นคงปลอดภัยด้านสารสนเทศของกระทรวงมหาดไทยรวมทั้งยังสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการวางแผนการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูลและระบบข้อมูลภายในหน่วยงานของตนได้
ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดออกปฏิบัติการตรวจเข้มสถานบันเทิงในพื้นที่อำเภอแม่สอดค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายเกรียงศักดิ์บุญตาปวน ปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก พร้อมด้วยกำลังอาสาสมัครรักษาดินแดน ทหาร ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรแม่สอด ออกปฏิบัติการเข้มงวดกวดขันสถานบันเทิงในเขตอำเภอแม่สอดทั้งหมดกว่า สิบ แห่ง บริเวณถนนพัฒนานครแม่สอด หรือย่านบันเทิงแม่สอด ด้านหลังสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด และในพื้นที่ตำบลแม่ปะ ซึ่งจากการตรวจสอบปัสสาวะหาสารเสพติดผู้เที่ยวและพนักงานบริการ และใบอนุญาตประกอบการ ค้นพบอาวุธปืน สารเสพติดจำนวนหนึ่ง แต่ได้ว่ากล่าวตักเตือนและทำประวัติไว้ จากนั้นแจ้งผู้ประกอบการให้ขึ้นป้ายห้ามเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี เข้าสถานบริการ และทำการเปิดปิดตามเวลาที่กฎหมายกำหนด ให้ผู้เที่ยวสถานบริการพกพาบัตรประจำตัวประชาชน การปฏิบัติการดังกล่าวเป็นไปตามคำสั่งนายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย ปฏิบัติหน้าที่รักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ทางนี้เพื่อจัดระเบียบสถานบันเทิงทุกแห่งให้ปฏิบัติตามกฎหมาย
เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและตรวจคนเข้าเมือง บุกเข้าจับกุมขบวนการโจรกรรมรถข้ามชาติ ได้ของกลางเป็นรถยนต์และรถจักรยานยนต์จำนวน สิบสาม คัน ขณะกำลังจะนำข้ามไปยังฝั่งพม่าค่ะ
วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พันตำรวจเอกเอกราชอินตสื่อผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอดจังหวัดตาก นำกำลังตำรวจแม่สอดร่วมกับทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สี่ ด่านศุลกากรแม่สอด ทหารพราน ตำรวจตระเวนชายแดน นำกำลังเข้าตรวจยึดและจับกุมนายคิมอายุ สามสิบแปด ปี และนายเมียวอายุ ยี่สิบสอง ปีชาวพม่า ได้ที่บริเวณป่าข้าวโพดบ้านห้วยม่วงหมู่ที่ หก ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด ชายแดนไทยพม่าบ้านริมเมย ภายหลังสืบทราบว่าบริเวณแถบนี้มีขบวนการโจรกรรมรถข้ามชาติ จะมีการลักลอบนำรถข้ามแม่น้ำเมยส่งไปยังจังหวัดเมียวดี เมื่อไปถึงเจ้าหน้าที่ตรวจพบรถยนต์จำนวน เก้า คัน และรถจักรยานยนต์อีกจำนวน สาม คัน ที่กำลังเตรียมจะส่งข้ามไปยังฝั่งพม่า ผ่านเขตอิทธิพลของกองกำลังชนกลุ่มน้อย รายงานข่าวแจ้งว่าจากการเข้าตรวจยึดจับกุมครั้งนี้ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถตรวจยึดรถยนต์กระบะ สี่ ประตู ยี่ห้ออีซูซุสีบรอนซ์ทอง หมายเลขทะเบียน กไก่ขไข่ หกสี่สี่ศูนย์ จังหวัดตาก จำนวนหนึ่งคัน และบริเวณใกล้กับริมแม่น้ำพบสะพานไม้ที่ใช้สำหรับยึดเรือเพื่อนำรถยนต์ขึ้นไป ขณะที่เจ้าหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวังในการทำงานตลอดเวลา ส่วนสองผู้ต้องหานายคิมและนายเมียวให้การยอมรับสารภาพว่าพวกตนเป็นผู้รับจ้างขับรถมาส่งข้ามฝั่ง โดยได้ค่าจ้างคันละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาท ซึ่งในอาทิตย์นี้ขับมาส่งแล้วจำนวน เจ็ดถึงสิบ คัน ตามออเดอร์หรือรายการที่สั่งมา
หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ พบกันได้ใหม่ในช่วงหน้า สวัสดีค่ะ
ဒီတညတော့ကောင်မလေးရ တန်စင်လေးနဲ့နေအိပ်ဖို့ရာဂီတာလေးတလဲကိုထလို့လာမင်းလေးအိပ်ပြီလားမအိပ်သေးနဲ့ကောင်မလေးရာဒီတချင်းလေးခံစားပေးပါကောင်မလေးအတွက်ကိုရေးထားတာမီလေးဖွင့်မအောင်
ภาษาพม่าสบายสบายสไตล์เรา พระอาจารย์ชนะกะวัดท่ามะโอลำปางชาวพม่าสอนนายแพทย์วรพรเรืองวงเรียนและถ่ายทำ มิงกระบาคำยา สวัสดีครับ
ทีนี้มีคน มาถามว่า มาจากประเทศไหนนะ มาจากประเทศไหน ถ้าเราให้คำตอบก็ ยกตัวอย่างว่า ในงาน ในงาน ในงานแปลว่าประเทศ ในงานแปลว่าประเทศ เราก็เลยบอกว่า ไทยในงานกะลาเร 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 แปลว่ามาจากประเทศไทย แล้วคนพม่า รู้ ประเทศไทยมีอยู่สองชื่อ ว่า ชูเรีย ชูเรีย ชูเรียเราก็เลยตอบว่า ชูเรียในงานกะลาเร ชูเรียในงานกะลาเรอันนี้คือ ตอบแบบสำเร็จรูป ตอบแบบยาวๆหน่อยถ้าเราอยากจะตอบแบบสั้นๆก็ตัดไปคำว่าในงาน หรือประเทศ ต้องตัดเป็นคำว่าประเทศนะ อย่างเช่น ไทยกะลาเร มาจากประเทศไทย มาจากไทย ไทยกะลาเรหรือลองตอบว่าชูเดียกะลาเร ชูเดียกะลาเรทีนี้ ตอบแบบที่ไม่ได้ใส่คำว่าประเทศนะอันนี้ก็ตอบได้ คำว่าในงาน ยกตัวอย่างว่า ประเทศไทย หรือ ชูเรีย ก็ใส่เข้าไปคำว่าในงานไทยในงานไทยในงาน แล้ว ประเทศพม่า ก็ตอบว่า ตอบแบบสองอย่างก็ได้พม่าแต่ก่อนใช้ชื่อแบบ ประเทศพม่า พม่าในงาน พม่าในงานพม่าในงาน ทีนี้ ใช้คำศัพท์ใหม่ เดี๋ยวนี้ก็ใช้คำศัพท์ใหม่မြန်မာနိုင်ငံ မြန်မာနိုင်ငံမြန်မာနိုင်ငံ เมียนแปลว่าเร็ว มาแปลว่า แข็งแกร่ง เมืองที่แข็งแกร่งมาก เจอกับ มีปัญหาอะไรต่างๆ ก็แข็งแกร่งดีนะ แล้ว มาจากกัมพูชา กัมพูชาก็พม่าออกเสียงว่า กัมโมเดีย กัมโมเดียနိုင်ငံ กัมโมเดียနိုင်ငံ ของไทยก็ออกเสียงว่า เขมรหรือว่า หรือว่าเขมรก็ได้นะ ก็เดี๋ยวนี้คำตอบมีอยู่สองอย่างใส่ตัดเขาตัดไปคำว่าประเทศก็ได้ หรือไม่ตัดก็ได้อย่างเช่น ไทยနိုင်ငံကလာတယ် ไทยနိုင်ငံကလာတယ် แล้วตัดคำว่าประเทศก็ ไทยကလာတယ် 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 หรือယိုးဒယားကလာတယ် ယိုးဒယားကလာတယ် ယိုးဒယားကလာ
ချစ်တယ်ချစ်တယ်ချစ်တယ်ပြောလိုက်ပါစေကွာလေးလေးနာရောက်ခဲ့တဲ့ခိုင်မှာလွမ်းနေလွမ်းနေလွမ်းနေမြေတဲ့လွမ်းနေမေချင်နေပြီးရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ်ချင်နေပြီးရင်နေတိုင်းတွေ့ချင်တယ်
ประกาศ สถานีตำรวจภูธรแม่สอด เทศกิจนครแม่สอด ตามที่สถานีตำรวจภูธรแม่สอด เทศกิจแม่สอด มีนโยบายจัดระเบียบจราจร ในเขตเทศบาลนครแม่สอด จึงใคร่ขอความร่วมมือ ผู้ประกอบการร้านค้า ผู้อยู่อาศัยบริเวณ ริมถนนสาธารณะ ห้ามนำสินค้า สิ่งของ โต๊ะ เก้าอี้ กระถาง ต้นไม้ ป้ายโฆษณา มาวางบนทางเท้า และบนทางสาธารณะ
ประกาศสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน สำนักงานประกันสังคมขยายความคุ้มครองกรณีผู้ปลูกถ่ายอวัยวะ ห้า รายการ เช่น การผ่าตัดปลูกถ่ายหัวใจ ปอด ตับ ตับอ่อน และการปลูกถ่ายอวัยวะพร้อมกัน ได้แก่หัวใจและปอด หัวใจและตับ ตับและไต ตับอ่อนและไต มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดตาก หรือสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ข่าวประชาสัมพันธ์เทศบาลนครแม่สอด โดยเทศบาลนครแม่สอด โดยคลินิกชุมชนอบอุ่น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้รับสนับสนุนวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากกระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้บริการกลุ่มเป้าหมายดังต่อไปนี้ หนึ่ง บุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับผู้ป่วย สอง ผู้ที่มีโรคเรื้อรังดังนี้ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง โรคหอบหืด โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง ไตวาย ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ในระหว่างการรับเคมีบำบัด และโรคเบาหวาน สาม บุคคลที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป สี่ หญิงที่มีครรภ์อายุ สี่ เดือนขึ้นไป ห้า ผู้ที่มีน้ำหนักมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม หรือดัชนีมวลกายตั้งแต่ สามสิบห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตร หก ผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ เจ็ด เด็กอายุ หก เดือนถึง สอง ปี แปด ผู้ป่วยทาลัสซีเมีย และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมถึงผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่มีอาการ คลินิกชุมชนอบอุ่นจึงขอแจ้งให้กลุ่มเป้าหมายทั้ง แปด ข้อข้างต้น สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ในวันราชการเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ คลินิกชุมชนอบอุ่น เทศบาลนครแม่สอด ตรงข้ามสำนักงานที่ดิน อำเภอแม่สอด ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สอดจัดตั้งศูนย์บริการลูกค้า พี อี เอ Shop ในห้างเทสโก้โลตัสเอ็กซ์ตร้าสาขาแม่สอด เพื่อความสะดวกในการจ่ายค่าไฟฟ้าให้แก่ประชาชนอำเภอแม่สอด เพื่อเพิ่มศักยภาพในการให้บริการสู่มาตรฐานสากล และเตรียมความพร้อมสู่ เอ อี ซี รองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจอำเภอแม่สอด และการเปิดพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษอำเภอแม่สอดโดยเริ่มให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ
ข่าวประชาสัมพันธ์ ศาลจังหวัดแม่สอดขอเชิญชวนนักเรียน นิสิต นักศึกษา และผู้มีอรรถคดี กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา เข้าร่วมกิจกรรม สัปดาห์ร่วมใจ ไกล่เกลี่ยและสมานฉันท์ ตามโครงการ ร่วมใจไกล่เกลี่ย ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ศาลจังหวัดแม่สอดโดยในงานมีกิจกรรมมากมาย ทั้งให้คำปรึกษาข้อกฎหมาย ไกล่เกลี่ย และประนอมข้อพิพาทคดีกองทุนนิทรรศการให้ความรู้ และมีของที่ระลึก มอบให้แก่ผู้เข้าร่วมงานมากมาย ข่าวประชาสัมพันธ์ สโมสรฟุตบอลนครแม่สอด รับสมัครนักฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี เพื่อเตรียมทีมในการแข่งขันกีฬานักเรียน เพื่อแข่งขันระดับจังหวัดในเดือนสิงหาคม นักเรียนที่อยู่ในอำเภอแม่สอด หรืออำเภอใกล้เคียง สนใจจะร่วมทีมนครแม่สอด ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สาม แปด ศูนย์ สอง สี่ เก้า พี่ตั้ม คุณสมบัติต้องเป็นนักเรียนนักศึกษาในเขตจังหวัดตาก ถ้าฝีเท้าดีมีวินัย ก็จะได้ขึ้นชุดใหญ่ของทีมนครแม่สอด เพื่อแข่งขันรายการไทยคัพไพรส์มินิสเตอร์ กีฬาแห่งชาติ จะเริ่มฝึกซ้อมหลังจบบอลลูกทุ่งพัฒนา
โรคมือเท้าปากเป็นโรคที่พบได้บ่อย พบได้ตลอดทั้งปี มากที่สุดในฤดูฝน เกิดจากการติดเชื้อไวรัสในกลุ่มเอนเทโรไวรัส ติดต่อจากการสัมผัส สารคัดหลั่งของผู้ป่วย เช่น น้ำมูก น้ำลาย เสมหะ อุจจาระ จากการรายงานสถานการณ์ข้อมูลเฝ้าระวังโรคมือเท้าปากจากทุกจังหวัดในประเทศไทย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบผู้ป่วยทั้งสิ้น สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบสาม ราย เสียชีวิต สี่ ราย และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับรายงานโรคมือเท้าปากจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบห้า ราย ยังไม่พบผู้เสียชีวิต โดยกลุ่มที่พบส่วนใหญ่คือเด็กเล็กอายุช่วง หนึ่งถึงสาม ปี ซึ่งพบได้มากในศูนย์เด็กเล็กและโรงเรียนอนุบาล และยังพบการระบาดอย่างต่อเนื่องในทุกจังหวัดของประเทศไทย ทั้งโรคนี้หากผู้ป่วยมีภาวะแทรกซ้อนทางสมอง มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตได้อย่างรวดเร็ว เทศบาลนครแม่สอดโดยคลินิกชุมชนอบอุ่น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม มีความห่วงใย จึงใคร่ขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโรคมือเท้าปากให้ทุกท่านทราบ เพื่อจะได้เป็นแนวทางในการป้องกันการเกิดโรคในบุตรหลานและตัวท่านเอง เพื่อป้องกันการเสียชีวิตและการแพร่ระบาดของโรคในเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม จึงจำเป็นต้องมีการดำเนินมาตรการป้องกันควบคุมโรคอย่างเข้มข้น ในสถานศึกษา ศูนย์เด็กเล็ก และสถานที่สาธารณะ ซึ่งมักเป็นแหล่งแพร่กระจายของโรค ให้มีการเตรียมความพร้อมป้องกันและควบคุมโรคตามแนวทางอย่างถูกต้อง การป้องกันโรคมือเท้าปาก โรคนี้ยังไม่มีวัคซีนป้องกัน แต่ป้องกันได้โดยการรักษาสุขอนามัยส่วนบุคคลที่ดี เช่นการล้างมือด้วยน้ำและสบู่เป็นประจำหลังการขับถ่าย หรือเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็ก และก่อนรับประทานอาหาร หรือป้อนอาหารเด็ก รวมถึงการไม่คลุกคลีใกล้ชิดใช้ภาชนะ หรือใช้ของร่วมกับผู้ป่วย รวมกับการรักษาความสะอาดทั่วๆไป การจัดการสิ่งแวดล้อม เช่น ห้องน้ำ ห้องส้วม ห้องครัวให้ถูกสุขลักษณะหากพบว่าบุตรหลานของตนมีอาการป่วย ควรแยกเด็กที่ป่วยเพื่อป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อไปยังเด็กคนอื่น และควรพาเด็กไปพบแพทย์ และหยุดรักษาตัวที่บ้านประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน จนกว่าจะหายเป็นปกติ ระหว่างนี้ควรสังเกตอาการที่ผิดปกติที่อาจเกิดขึ้น แต่หากเด็กมีอาการแทรกซ้อน เช่น ไข้สูง ซึม อาเจียน หอบ เป็นต้น ต้องรีบพาไปพบแพทย์ทันที ไม่ควรให้เด็กไปสถานที่แออัด เช่น สนามเด็กเล่น สระว่ายน้ำ ตลาด และห้างสรรพสินค้า ควรอยู่ในที่ที่มีการระบายถ่ายเทอากาศได้ดี ให้ระมัดระวังการไอจามรดกัน และผู้เลี้ยงเด็กต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้ง หลังสัมผัสน้ำมูก น้ำลาย หรืออุจจาระเด็กป่วย หากมีเด็กป่วยในโรงเรียน หรือสถานรับเลี้ยงเด็กควรทำอย่างไร หนึ่ง แจ้งการแพร่ระบาดไปหน่วยงานบริการสาธารณสุขในพื้นที่ สอง เผยแพร่คำแนะนำเรื่องโรคมือเท้าปากแก่ผู้ปกครองและเด็กนักเรียน สาม เฝ้าระวังเด็กทุกคนหากพบคนใดที่มีอาการโรคมือเท้าปากต้องรีบแยกออกและให้หยุดเรียน เจ็ดถึงสิบ วัน หรือจนกว่าจะหายป่วยเพื่อป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อไปยังเด็กคนอื่น สี่ ควรพาเด็กป่วยไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาโดยเร็วและดูแลอย่างใกล้ชิด ห้า พิจารณาปิดชั้นเรียนที่มีเด็กป่วยมากกว่าสองราย หากมีเด็กป่วยกระจายในหลายชั้นเรียน แนะนำให้ปิดโรงเรียนเป็นเวลา ห้า วัน พร้อมทำความสะอาด หก ทำความสะอาดสถานที่เพื่อฆ่าเชื้อโรคบริเวณห้องน้ำ ห้องส้วม ครัว โรงอาหาร บริเวณที่เด็กเล่น สนามเด็กเล่น โดยการใช้สารละลายเจือจางของน้ำยาฟอกขาว ยี่สิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร หรือน้ำยาทำความสะอาดที่ใช้ตามบ้านเรือน แล้วเช็ดล้างด้วยน้ำสะอาด เจ็ด ทำความสะอาดของเล่นเครื่องใช้ของเด็กเล่น ด้วยการซักล้างแล้วผึ่งแดดให้แห้ง